ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกมพืชปะทะซอมบี้ part ที่ 4 นะครับทุกคน หรือเปล่า <laughs> ก็จำไม่ค่อยได้นะครับ ผมก็ไม่สมองนี่ไปหมดแล้วนะครับทุกคน ก็มาต่อเลยนะครับ กดไปที่ด่านที่ 11 เลยนะครับ ไปเลย Let's go โอเค โอ้โห <laughs> มา โอเค ซอมบี้ อ๋อ ไม่ให้เราเลือกด้วยทุกคน มา โอเค มา ก็วางๆไปเลยนะครับ ก็เขาเลือกต้นไม้ให้ โห มาไว ระเบิดไปเลย มาไว ก็ไปเลย รีบรีบเอาหลุม ลบออกให้มันหมด ก็ชะลอไว้ก่อนนะครับ มันมาตัวเดียว ถ้าตายปุ๊บก็จะมาอีก 2-3 ตัวเลย นั่นไง ว่าแล้ว ก็วางบนเลย เดี๋ยวป้องกันบนก่อนนะครับ อันตราย อันตราย โห ไม่รอดนะครับ ต้นพืชเรา มา เดี๋ยวชำระแค้นให้ที่เสียไปนะครับ มาอีก โอเค รีบผุดขึ้นมาเร็ว รีบผุดขึ้นมาเร็วเร็ว สวย ตุ่ม โอเค เอากดผิดเลย ยังใช้ไม่ได้ โอเค รู้เรื่อง กระเบื้องแตก แหกไปสองท่อน <laughs> แหกไปสองท่อนว่าสันดอก โอเค มา โอเค ธงแรกมาแล้วนะทุกคน ธงแรกมา มาเลย มาเลย โอเค มา เดทเยดเคได้อีกมาอีกหนึ่งแล้วนะครับ ก็เพิ่มไปอีก ต้องมีแถวหนึ่งนะทุกคน โอเค ใกล้แล้วนะครับ เราจะวางเพิ่มอีก อันนั้นเลยจนถึง ป้อมปราการนะครับ เพื่อโจมตีให้ แรงแรง แรงแรงไปเลย เฮ้ยอย่าขโมยดิ โอ้ เป็นคนชอบขโมยนะเนี่ย แต่ผมไม่ให้ <laughs> โอเค ไม่ได้ใช้เลยอะใช้หน่อยเรียบร้อย โอเค ไปเลยนะครับเราจะข้ามเลยนะครับทุกคน ได้ 3,000 โอเค ไปกันต่อเลย เพื่อให้ได้ พี่หมัดเมาเร็วๆนะครับ <laughs> ให้เราเลือก ก็นี่ นี่นี่ นี่นี่นี่ แล้วก็นี่แล้วก็นี่ โอเค ไปเลยเดี๋ยวค่อยไปอัพทีหลังนะครับทุกคน ดาวหล่นลงมา จากฟากฟ้า เอาตัวนี้มาด้วยแล้วก็แช่แข็งไปก่อนเลย ห้ามเดิน อย่าเพิ่งเดิน โอเค กินไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ วางมันก่อนเลย ต้องพังหลุมศพรีบพังรีบนะครับ วางไว้ไหนดีอย่าเพิ่งดีกว่า เดี๋ยวมีตัวมาเราชะลอไม่ทัน นั่นไง อ้าว วางผิด ไม่นะ วางผิดโอ้โห โดนกินไปก่อนเลย โอเค ก็น่าจะไหวอยู่นะครับทุกคน เฮ้ยอย่าขโมยอย่า ไม่เอาไม่เอา อย่าขโมยดิ อย่าขโมย <laughs> เราจะผ่านไปหมดเลยนะฮะ นี่วางไว้นี่ โอเค ก็วางเลยนะครับ ไม่ต้อง มีกฎเกณฑ์อะไร วางให้เต็มแถวเดี๋ยวก็ชนะเอง นี่ขโมย ชอบขโมยนัก ตุยไปซะ ใช่แค่มัน ไม่ต้องเดิน ไม่ต้องเดิน ก็ รอนะครับ ก็วางไปเลย เอ้ย ข้างล่าง นี่ <laughs> ก็ วางไปเลยนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว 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 เกือบได้ขโมยละ โหมาเยอะเกิน ปล่อยไปเลย ปล่อยของ สวยได้มาอีกหนึ่งใบ โอเค ใหม่ละ ชอบมาใกล้ๆต้นพืช ดีนักใช่ไหม นี่ไงหัวหลุดไปเลย โห โอเค ก็ตัวนี้ก็ใส่เลยนะครับ ปั๊บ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  เนี่ยเรียบร้อย สวยเรียบร้อยหมดเลย เรียบร้อย โอเค <laughs> ยังไม่จบเก็บก่อนค่อย รับ โอเค <laughs> โอเค รู้เรื่อง ไปเลย กด ได้ 3,000 อีก ตอนนี้ตังเราก็ประมาณ 15,000 โอ้โห โอเค ตอนนี้ ตานี้ก็ มันจะมีให้แค่นี้นะครับ ขอโทษทีนะครับทุกคน นี่ เอานี้ เอานี้ แล้วก็ นี้ แล้วก็นี้ โอเค ไปกันเลย ก็2แถวที่อยู่ตรงหน้าที่มันมีสลามนะครับ เขาจะวางไม่ได้นะครับ นี่เขาไม่ให้วางครับ โอเค เราก็จะวางตรงที่ถัดไปนะครับทุกคน จะวางทางตะวันแค่แถวเดียวนะครับ ตานี้ โอเค โอเค เราก็กินนมสดไปเลย มาแล้วมาแล้ว มาโอเคหมดละ ขอแค่นี้แล้วกัน อุ้ยมาอีกสอง เราก็จะรักษาฐานให้ดีนะครับทุกคน มาเลย นี่เอาแช่แข็งผิดตัว จะ แย่แล้วแช่แข็งผิดตัว กินให้หมด แล้วก็วางไปเลยนะครับทุกคน ว่าจะวางแถวที่สองเป็นแถว บูมแรงนะครับ แต่ตอนนี้เราก็ ทานตะวันไม่ทันนะครับทุกคน ก็วางแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆนะบน โอเค ล่างก็มาอีก เนี่ย ไม่ให้ไม่ให้ โห ก็นี่แหละใส่เลยพุ่งพุ่งพุ่ง ตั้ม โอเค ก็ได้อีกหนึ่งครับ วางนี้นี่แช่แข็งแถว เดินมาสามคนหม่ำเท่งโหน่ง ปิดหน้าปิดตาไม่อยากให้มองหรอ โดนเปิดไป หมดเลย สวย แล้วก็จะเปิดเลยผักต้ม โหเหรียญเหรียญ โหสุดยอดสุดยอด ไปเลย ไปไกลๆซอมบี้ ไม่ใช่ คนกินไม่ได้นะ สวย มนุษยชาติต้องรอดโอเคได้พี่หนุ่มมัสเมานะครับทุน โอเค พี่หนุ่มหมัดเมานี่แรงนะครับทุกคน ต่อยระยะประมาณ2บล็อก2บล็อกข้างหน้ากับ2บล็อกข้างหลัง โอเคไปกันต่อ พี่หน้ายิ้มมีหลายแฉก <laughs> ก็โอเคเอา นี้ มา อีกหนึ่งพี่หนุ่มหมัดเมาอัพด้วยอะ ผมชอบตัวนี้นะครับเพราะว่ามัน โจมตีได้หลายทิศทาง ข้างหน้าและข้างหลังเลยโอเคไปเลย มาเลย ก็วางไปเลยครับ 2แถวเลยตานี้ กิน อู้หมาแล้ว นี่แช่แข็งไปเลย เสียงร้องอัน น่าสะพรึงกลัว ก็ไม่ดีกว่า เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับ ผมหลุดแล้ว หลุดแล้ว หลุดจากพันธนาการ ก็กินไปก่อนเลย ก็พี่หมัดเมาวางนี้แล้วกัน ชะลอก่อน ตัวที่2นะครับ พี่หนุ่มหมัดเมา ก็จะวางเป็นเต็มแถวเลยนะครับทุกคน ก็ รอไปก่อนนะครับ ก็มี2ธง โห จะเอาดาวเราให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย โอ้ยกดผิด ไม่ให้ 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 เฮ้ย ไม่ให้ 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 เฮ้ย เอา เกือบ ไม่ ยังไม่ใกล้ระยะการโจมตีนะครับทุกคน ไม่เอา โอ้ย อุ้ย อยากดูดิ ไม่ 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 มา มา ตึ๊ส ตึ๊ส โอเค แรงเกินนะครับทุกคน แค่เลเวล น่าจะเลเวล2นะตอนนี้ โห มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ไอ เนี่ย ตัวอะไรเนี่ย ที่มัน ปลาหลุมอ่ะ น่าเกลียด ไม่วาง โห ไม่ สวย เด็ดหัว เด็ดหัว โอเค นี่ชะลอไปก่อนเลย ก็กินลมศพไปเรื่อยๆนะครับคุณ โอเค ธงสุดท้ายนะครับ ได้ ต้นไม้ด้วย ก็ใช้ไปเลย เดี๋ยวเราไม่ได้ใช้นะครับ ใช้ไปเลย ใช้ไปอีก ไหนอ่ะ โอเค เรียบร้อยนะครับคุณ โอเค ถึงไหนแล้ว ถึงด่านที่15นะครับคน อีกไม่กี่ด่านแล้วก็จะได้ รุ่นน้องของพี่ผักยิงครับ ที่ยิงผัก2นัดนะครับทุกคน เขาชื่ออะไรผมไม่รู้จักนะครับทุกคน ก็โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ เดี๋ยว part หน้ามาต่อนะครับทุกคน
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.